สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่งานบอลประเพณี 18-19 เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมของแต่ละทีมกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไง มา
ทีหลังก็บอกด้วยดิครับโอ้โหแม่
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยฮะ
หินครับหินครับ
มีความพร้อมแค่ไหนฮะห้อง 18
โอ้โหไม่มีความพร้อมเลยครับมีแต่อ้วน
วันนี้ถ้ายิงประตูได้จะฉลองยังไงฮะ
กินเหล้า ไอ้มีรองเท้าสองคู่เนี่ย
มี สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยฮะ
ถ่ายใกล้มากเลยกูอาย
นี่ใครครับแนะนำตัวหน่อย
ข้าพเจ้ามีนามว่าชวพล จบ
เจ้าพลอยู่ห้องอะไรฮะ อันนี้อยู่ทีมห้องอะไรครับ
18 ครึ่งครับ
18 ครึ่ง วันนี้ถ้ายิงประตูได้ทำไงฮะ
แก้ผ้า
โอ้โห
วิ่งรอบเสาลีครับ
5,000
แนะนำตัวหน่อยฮะ เพื่อนอาจจะตกใจนะคนนี้
วิลลี่ครับ วิลลี่ครับ
พอแล้วครับพอแล้ว
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเทปครับ เทปตอนนี้ดำแล้ว
อ๋อ
ไอ้สัตว์ตายกู
เขาเปลี่ยนไปเยอะสุดไงทุกคนก็ตกใจ
ห้อง19มีความพร้อมแค่ไหนฮะ
ถ้วยนี้แหละครับถ้วยแรก
โอ้โหได้ข่าวว่าแบบดึงตัวมาเยอะนะฮะ
วันนี้ห้อง
จะโกงห้อง18เต็มที่เลยฮะ
19 จะคลาสรอบสนามครับ
โกงอะไรวะ
มีความมั่นใจแค่ไหนครับวันนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีความมั่นใจเลย
เตรียมแต่ท่าดีใจครับ
ถ้ายิงประตูได้จะทำท่าดีใจไงฮะ
ยังไม่บอกครับ
เบอร์แล้วว่าแบตจะหมดแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวข้าไม่ทด
นี่
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่อเต้ครับ
วันอยู่ทีมห้องอะไรครับวันนี้
ตอนนี้เล่นให้ห้อง19ครับ
โอ้โหทำไมใส่เสื้อแดงมา
พลาดท่าครับ
<laughs> มีความมั่นใจมากแค่ไหนครับวันนี้
ขึ้นอยู่กับโค้ชฮะวันนี้ ขึ้นอยู่กับการวางแผนของโค้ชนะครับ
โอเคเต็มที่ครับ เดี๋ยว สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
แปดอะไร
แนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อยฮะ
จะแนะนำหน่อยครับ ผมเป็นนักเตะ
เตรียมแพ้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่เคยจะกลัว
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ราชการสีเหลืองครับ
สีเหลืองเหรอห้อง19ใช่ไหม
ใช่ใช่แชมป์แน่
โอ้ยวันนี้มันมั่นใจถึงแชมป์เลย
ใช่
เอ้ยเด็ก
ใส่เพียวทำไมไม่ใส่เพียวแดง
เตรียมผ้าเช็ดหน้ามาหรือเปล่า
โอ้ แดง โอ้ไม่ชนะอยู่แล้ว นี่ห้อง19เหมือนกัน
โอเคสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
รู้ๆอยู่แล้วไป
เพื่อนเพื่อนอาจจะตกใจฮะ แนะนำตัวหน่อยครับ
เฮ้ยไม่เอาไอ้กล้อง
อ๋อแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับถาปกรณ์ครับ
อันนี้วันนี้เล่นให้ทีมห้องอะไรครับ
ห้อง18ครับ
โอ้ยนี้มั่นใจแค่ไหนฮะ
100%ครับ
โอ้ยถ้ายิงไปดูได้ฉลองท่าอะไรครับ
เดี๋ยวรู้กัน
นี่ใครครับ
ตัวเสริมครับตัวเสริม
ตัวเสริม
โดนจ้างมาเบียร์2 ลัง
อ๋อโอเคโอเคมาแทนใครวันนี้
ไม่มีครับ
อ้าวเบิร์ดฝากมาแทนไม่ใช่เหรอ
โอ้เบิร์ดไปแล้วครับไป
วันนี้ซัดกี่ประตูวันนี้จะซัดกี่ประตู
สักโหลสักโหลหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ
วันนี้เล่นในทีมอะไรครับ
ฮะเล่นข้าง19ครับ
อ๋อมีความมั่นใจแค่ไหนวันนี้ห้อง19
อ๋อยิงกระจายแน่นอน
เอ้ย
แล้วกัน